ศิลปินเจ้าพ่อเพลงอกหักพีธ พีระถ่ายทอดห้วงอารมณ์แห่งรักผ่านเพลงคนนั้นคือเธอเพลงประกอบซีรีส์ฟางเล่นไฟค่ะ ปล่อยออกมาให้ได้ฟังกันแล้วสำหรับเพลงประกอบซีรีส์สุดฮอตฟางเล่นไฟอย่างเพลงคนนั้นคือเธอที่คว้าตัวเจ้าพ่อเพลงอกหักพีธ พีระมาหักมุมร้องเพลงรักถ่ายทอดห้วงอารมณ์รักแบบสุดหัวใจของพระเอก “หมอปรีดี” ซึ่งรับบทโดย “ไม้ วฤธที่มีต่อ “เปรี้ยว” รับบทโดย “มุก พิชานา” ซึ่งบรรยากาศเบื้องหลังการอัดเพลงจะเห็นได้ว่าพี่พีธ พีระพยายามถ่ายทอดอารมณ์อย่างเต็มที่เพลงเลยออกมาลึกซึ้งและกินใจสุดๆค่ะ
ส่วนเพลงนี้ยากตรงที่ว่าต้องถ่ายทอดมุมมองความรู้สึกความรักของพระเอกความหมายคือจริงๆดีมากครับก็คือจากนาทีนี้จะมีแค่เธอคนเดียวเนี่ยมันที่สุดแล้วของความรักที่จะรักใครสักคนหนึ่งจากหัวใจจากชีวิตสุดท้ายของเขาที่ที่มีเหลืออยู่นะครับครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับซีรีส์นะครับฟางเล่นไฟนะครับกับเพลงเพลงนี้นะครับคนนั้นคือเธอตั้งใจทำมากๆนะครับแฟนๆนะครับน่าจะชอบนะครับ
สามารถรับฟังเพลงคนนั้นคือเธอได้แล้ววันนี้ทาง YouTube อี ยี่สิบเก้า Music Identities และติดตามรับชมซีรีส์ฟางเล่นไฟแบบ uncensored ได้ทาง MONOMAX ค่ะ